무더
ถึงอากาศจะร้อนแต่ก็ห้ามไว้ไม่อยู่ ด้วยแฟชั่นที่ยอดเยี่ยมไม่ว่าที่ไหนเมื่อไหร่ ก็ได้รับความรักจากแฟนๆอยู่เสมอ
했 던
ความร้อนแรงของเหล่าซูเปอร์สตาร์เราไปพบกันได้เลย
뜨거운
ความรักของแฟนๆนั้นร้อนแรงยิ่งกว่าอากาศ เหล่าดาราที่เฉิดฉายเจิดจรัสให้ได้เห็น
이런 팬들
เหล่าดาราที่ได้ชื่อว่าหลงรักแฟนๆ กับความรักที่มอบให้แฟนๆอยู่เสมอ
평소
ไอยูที่โด่งดังเรื่องความรักที่มีให้แฟนๆ
ช่วงนี้ฉันก็ไม่ค่อยมีเวลาจะได้เจอแฟนๆ ในเกาหลีสักเท่าไหร่นะคะ ก็ขอบคุณที่มากันในวันนี้นะคะ ถึงแม้จะไม่นาน แต่ก็ขอให้ทุกคนสนุก
오랜만에
เพื่อเวลาแสนพิเศษที่นานๆทีจะได้พบกับแฟนๆ เธอได้ใส่เสื้อลายดอกไม้และกระโปรงสั้นสีขาว แสดงถึงความสดใสทำให้คว้าใจแฟนๆไปได้อีกครั้ง
여
ส่วนตรงนี้ก็มีดาราชื่อดังที่รักแฟนๆเช่นกัน พร้อมหน้าตาแสนสวยของเธอนั่นก็คือยูริแห่ง Girls' Generation
สวัสดีค่ะ ยูริจาก Girl Generation ดีใจที่ได้เจอนะคะ วันนี้มีโอกาสได้เจอกับแฟนๆ ก็รู้สึกดีใจมากๆค่ะ
이날은
ในวันนั้นเธอใส่เสื้อแขนกุดลายน่ารักกับกระโปรงยีนส์เป็นแฟชั่นในแบบของยูริที่ดูเหมาะกับหน้าร้อนมากกว่าใครๆ